อาชิน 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 อาชิน
เบกกี้มีอะไรเหรอ
เห็นอาชินไหมคะ
เขาอยู่กับคุณไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้จะไปห้องน้ำก็ให้เขาเข้าห้องน้ำชายผ่านหลังก็หาไม่เจอแล้วล่ะค่ะ
ใจเย็นก่อนเขาไม่มีอะไรแล้วมั้งหรือว่าเขาออกมาแล้วไม่เห็นคุณก็เลย
ฉันหาจนทั่วเลยนะคะ ฮัลโหล นี่คุณอย่าทำร้ายเขานะ ฮัลโหลฮัลโหล
มีอะไรเหรอ
อาชินถูกจับเรียกค่าไถ่ค่ะ
รับจดหมายตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมกับเบกกี้รับพร้อมๆกัน
เพราะฉันแท้ๆไม่ควรทิ้งเขาไว้เลยทำไมต้องเป็นแบบนี้นะ
มันไม่เกี่ยวกับคุณเลยอะ
จะต้องแจ้งความ อ๋อไม่ได้หากโจรรู้มาอาจจะฆ่าชิน นาก็รู้ไม่ได้ถ้ารู้ก็อาจต้องช็อกตายแน่ๆเลย
เบกกี้คุณเหนื่อยมากแล้วเข้าไปพักในห้องก่อนเถอะ เรื่องนี้ผมกับมาร์คจะจัดการเองนะ ไป